หวังว่าฉันย้ายมาอยู่ที่ใหม่แล้วเนี่ย จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับฉันอีกนะ เอากระเป๋าเก็บก่อนดีกว่า แล้วขึ้นไปอาบน้ำข้างบน จะได้คลายเนื้อคลายตัวสักหน่อย วันนี้เจอแต่เรื่องเครียดมาทั้งวันแล้วนะ เมื่อไหร่ฉันจะได้พักผ่อนบ้างสักทีเนี่ย
มึงไม่มีวันได้พักผ่อนหรอกเพราะกูเนี่ยแหละ ฮ่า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 
โอ๊ยไปอาบน้ำก่อนดีกว่าจะคลายเนื้อคลายตัว เฮ้ยนั่นใครอ่ะ เฮ้ย แก แกคือใครอ่ะ ฉันต้องหาฉันต้องถามว่าแกเป็นใคร แกหน้าตาเหมือนฉันจริงอะฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าแกเป็นใครอะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
นี่ แกนั่นแหละบ้า เพราะคนคนนั้นที่ตัวแก ก็คือตัวแกในอดีต
ฮะ ไม่จริง ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทั้งหมดไม่ใช่เรื่องจริง ไม่ใช่ ไม่ใช่
กำลังซ่อนรักไว้ใต้ความน่าไว้